ท้องฟ้าตอนกลางคืนอันกว้างใหญ่ไพศาล มีดวงดาวนับล้านดวงในกาแล็กซี่แห่งหนึ่ง ที่เราจะต้องผจญ <coughs> เดี๋ยวกัน เดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้ครับ ผมนี่ท่องท่องเอ่อละเมอเพ้อไม่เก่งครับ นะ ผมนี่เอ่อยังไม่ใช่เทพเจ้าพอครับ อ่า ก็ต้องสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วในเอ่อรายการ SKT Review Gaming นั่นเองครับ หรือว่า Cast Game ก็ได้ครับ กับที่ <laughs> จริงๆแม่งก็ไม่เหมือนกันสักวันเลยครับ ไม่รู้จะเรียกว่า channel ตัวเองว่าอะไรครับ นะ ก็อยู่กับผมนายเจมส์นั่นเองครับ กับเอ่อเกม Skyrim นั่นเองครับ ต้นกำเนิดของเอ่อคำว่าโดของนั่นเองครับ โดของที่เป็นเอ่อคำพูดของคุณออยและคุณเอกนั่นเองครับ อ่า แล้วตอนนี้เรามาเอ่อต่อกันใน part ที่แล้วนะครับ เราก็มาถึงเอ่อหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ หมู่บ้านคนจนนะครับ จนมากเลยครับ โอ้โห มีเสื้อผ้าใส่ทุกคนเลยครับ จน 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 ไม่รู้จนยังไงครับนะ <laughs> ผมก็ล้อๆมาตามน้ำครับ อย่างที่คุณเห็นใน part ที่แล้วนะ ตอนนี้เราเออเราก็ต้องมาทำ quest ต่อครับ ไม่รู้ว่า quest มันให้ทำทำอะไร <laughs> จาก part ที่แล้วนี่เราก็ <laughs> เราก็ได้สังเวยชีวิตไอ้เหี้ยอ้าวแล้วใครมา drop
Faendal thinks he can woo Camilla Valerius away from me.
มึงอะไร มึงเนี่ย บนอะไรมึง
She's already mine.
<laughs> ต้องใส่เขาอยากให้เราฆ่าไก่มากครับ จะมี <laughs> มี มีดาบอยู่ข้างไก่ด้วย เอาเอาเอาไก่ไปเข็นได้นะ เอาเป็นว่า เออ ไก่ตัวนี้ <laughs> มึงขวิดได้มึงขวิดอะไรเนี่ยฮะ
It's
ผมก็
probably not a good idea to walk.
จัดการ สังหารมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ <laughs> เจ้าของไม่ <laughs> ออกมาตามล่าเจ็ดชั่วโคตร มึงฆ่าไก่กู ประมาณเนี้ยครับ ผมไม่อยากจะพูดดังนะ เดี๋ยวว่า เออ เดี๋ยวบ้านอื่นก็ตามมาด่าพ่อครับ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย Steel Steel no ไม่ต้องการนะ ตอนตอนนี้เดี๋ยวผมมาเออโดของก่อนครับ Riverwood
Well, one of us has to do something.
I said no.
I said no.
No adventures, no theatrics, no thief chasing.
No thief Jesse.
Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it.
คืออะไร มัน
We are done talking about this.
มันมันบ่นอะไรอะเนี่ยครับ <laughs> กู กูไม่รู้กูโดไปเอ้า เดี๋ยว เอ้ย แล้วทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้ ชิบหายแล้ว โห นี่กูไม่ได้ดูตัวเองเลย ไอ้เหี้ยแม่งอยากจี้ ตาแม่งบอดข้างนึง โอ้แม่งลืมตัวเองเลยนะว่าผมแต่งตัว เหี้ยขนหน้าอกเป็นโคตรดกเลยอะ ทำไมกูเหลือตัวแค่นี้วะเนี่ย โอ้โหไอ้กล้ามใหญ่ นะ เดี๋ยวกันใครอ้าว ไอ้เหี้ยนี่สงสัยเหรอสงสงสัยเหรอขึ้นขึ้นมาดู อันนี้
What are you doing that for?
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวกัน อ่า อ้าว เอา
Here we go!
อ้าวเฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ยอื้อหือ อ่ะ กูไปกดอะไรผิดวะ แล้วยำนะครับอ้าว ไอ้เชี่ย อู้แม่งมาทั้งผัวทั้งเมีย ยี่กูวิ่งละ
Enjoy your last breath.
อือ เดี๋ยวกัน อู้ยไปบ้านหมู่บ้านนี้มันโหดจังวะ เฮ้ยช่วยกูด้วยเอาเฮลเฮลบ้าน อะไรอะไร
Won't get away.
ฟาดนะฟาด ฟาดนะอ่ะ อืม กูมีกูมีโล่เว้ยอืม โอ้อู อืมตบตบหน้าสั่นหน้าสั่น อืมอ่ะ โอ้ อืมโอ้โห มันเป็นอะไรที่มัน
You're outmatched. What are you going to do,
เออ
huh? Let's hear it.
กลับมาที่บ้านเดิมใหม่ครับเมื่อกี้
We are done talking about
งงไปหน่อยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้โห แม่งน่าโดเหลือเกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน ว่าแต่ในนี้มีอะไรครับ มีเงินมีเงินมีทองด้วยโอ้โห ไม่เอาไม่เอานะเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้มาโด โดทีหลัง โดทีหลังตอนจังหวะนี้แล้วมันเผลอแล้ว นี่กว่าวายไป อือเอาไปเอา ขนมปังเหรอขนมปัง อะไร อะไร ผมไม่ทำเลยเลยนะจริง คุณมองอะไรของคุณนะ หน้าผมมีพิรุธตรงไหนครับหน้าหน้าผมก็ปกติชนนะครับ ดู ดูใส่เสื้อ ไอ้เหี้ยแม่งฮาว่ะ เดี๋ยวกันเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไม่สำเร็จนะครับ
Maybe you could talk some sense into my pig-headed brother.
อ้าว อ้าว จึบ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยไม่สำเร็จนะครับ ทำไงวะ
I don't know what you Wood traders all open.
อันนี้ก็ได้อันนี้
Feel free to shop.
บนเหี้ย เอาโขกหัวแม่ง เหี้ยมองเลย ช่างหัวมันนะครับช่างมันเนี่ย ช่างเผือกช่างมันนะ มีอะไรมีอะไรกูโดย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอา เออจะ เยี่ยมเนี่ยเปิด อ่ะอ่ะไอ้กูขอโทษ
Close enough.
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรจริงๆเดี๋ยวนะครับตัวนี้มีตังค์ด้วย <laughs> โอ้โหแค่ตังค์ไม่กี่บาทมึงยังห่วงอีกเหรอวะโอ้ไปก็ได้ครับแม่งห่วงก้างอะไรอะ Damage Armor Peak Make Defense Spell อ๋อประมาณว่า หมวกเวทนะหมวกของนักเวทมันกันอะไรไม่ค่อยได้ครับนะ <laughs> กูโดมากินแอปเปิลแอปเปิล เนียนอึ้งแครอทแครอทนี่ โดแบบสะใจไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอสัตว์นี่ครับไอสัตว์ของแท้เลยครับหมู มีหมาวัวไก่โอ้โห search ได้ไหมเนี่ย search หมาวัวไก่ว่าแต่ที่นี่มันให้เรามาทำอะไรครับ เดี๋ยวนะผมต้องดู main quest ก่อน main main quest เจน quest อันไหนคือ main quest วะครับ เดี๋ยวนะ Toggle active talk to มันให้มาหาคนคนหนึ่งครับอยู่ที่นี่ครับไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะเอา เอาเป็นว่าบ้านมันล็อกอยู่ครับอืมเจ้าของบ้านไม่อยู่เฮ้ย จะวันนี้เออ
What's with the weapon? Looks like it's about to get rough in
ใครคุยกันวะ เอ้ยบ้านนี้โดได้โอ้โหโดได้ตามสะดวกนะ ถ้าบ้านไหนนี่มันมันมันไม่มีสีแดงขึ้นเลยแสดงว่ามันมันก็ใช้ใช้ได้อยู่นะ เอาแม่งหมดเลย ของกินเนี่ยผม ผมนี่เห็นของกินแล้วมันอยู่ไม่ได้จริงๆชีสชีสมีอะไรก็โดอีกอ่า ไป เฮ้ยคุก <laughs> ไอ้เหี้ยยังหาไม่หาย ผมนี่เห็นนะ <laughs> เห็นสภาพของตัวเองเนี่ยแบบมันทุเรศมากเลยครับ yes ใช่ใช่ใช่โอ้ปรุงอาหารปรุงปรุงอาหารปรุงอาหารปรุงอะไรได้อีกครับ <laughs> ปรุงอะไรได้อีกโอ้โหใช้ไม่ได้เลย ก็คือไอ้พวกที่เราสามารถโด โดชาวบ้านขึ้นมาได้เราสามารถเออนำนำมาปลุก เอาโอ้โหมันฝรั่งมันฝรั่งอยู่ในไห ไอ้เหี้ยคน คนกำลังหลับ Potion of the Night คืออะไรครับ Insane Heavy Armor Skill by สิบ point โอ้โหสิบวิ ก็ใช้ได้อยู่ อ่ะอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ยกูรอเล่นกูรอเล่น โอ้ เสร็จแล้วนะครับอย่างงี้ ลักหลับ โอ้เย่ โอ้ ย่ำหน้า เราเป็นคนพวกชอบดูถูกครับดูถูกเหยียดย่ำ เหยียดย่ำเมื่อยมากเอา ไอ้เฮียนี่ก็ไม่สนใจเลยเลย กูมาขโมย กูมาขโมยแม่งหมดบ้านแล้วเนี่ยยังไม่สนใจอะไรครับจะช่างหัวมัน อ่า อ่า search wardrobe มีอะไรบ้างคน แม่งคนได้ทุกจุดเลย แอปเปิลแอปเปิลมีประโยชน์ อะไรอยู่ใต้ตู้ Pretty soul gem คืออะไรวะ คืออะไรกันไม่รู้อะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตอนนี้บ้านบ้านแม่งจนเลยแน่ แน่นอน โอ้มีหนังส่งหนังสือด้วยขี้เกียจอ่านนะครับ ช่างหัวมันนะนี่ได้มันมาพอดีเลยมันฝรั่ง ไอ้เหี้ยนี่กำลังแดกเหล้าอยู่ มึงไม่ต้องแดกละอ่ะ เอาแก้วฟาดนะ อือ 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 อือเอาไอ้เหี้ยแม่งไม่เจ็บไงวะ ทอก
Easiest beard, you're going to freeze to death.
yes แหละ โอ้อะไรไม่รู้ครับผมขอโดก่อนนะครับ ตอนนี้
I told you my sister would help us out.
โดโดจานโดหมด
You know,
ไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย
you should go to Windhelm and join the fight to free Skyrim.
อืม
You've seen the true face of
ดีครับตอนนี้โอ้มีมีโดของข้างบนโด ของข้างบน
Anyone will know what the coming of the dragon means.
เอาแม่งหมด มีอะไรอีกอ่ะ
It's over.
เงิน สามบาทเยี่ยมโอเคครับตอนนี้บ้านแม่งจนเลยครับ กูปลุกปลุกก่อน
New to Riverwood? If you're looking,
Do you have any supply?
here's the key to the house.
Yes
Stay as long as you like. If there is anything else you need, just let me know.
มันบอกว่ามันจะให้ กุญแจเราครับอยู่อยู่เท่าเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการครับหรือดูตลอดชีพ อะไรเนี่ยมันเยอะแยะหมดเลย เฮ้ยมีแหวนด้วย อย่างนี้ไม่ต้องคิดนะครับ เอาหมด <laughs> เอาคิดอะไรเนี่ย
There is something you could do for me, for all of us.
There is something to do for me.
The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless.
The เจ้าคือประมาณ ว่ากำนันหมู่บ้านนะครับ
You need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can.
อยากรู้ว่าตำนานเกี่ยวกับ มังกรนะครับที่เราเจอมาประมาณว่า
If you'll do that for me, I'll do you no debt.
<laughs> มันว่ามันเราไปซุยมันมาเรียบร้อยแล้วครับไอเนี่ยครับ
Watch what you're doing.
เราซุยให้คนในหมู่บ้านฟังว่าเออ <laughs> เราไปเจอมังกรมา
Next Imperial I see.
ยุ่ง จริงเลยอู้ถอยไป เออ <laughs> มีอะไรให้ทำไหมครับดูดิ ไม่ไม่มีเลย no yes อ้าวทำได้ก็ไม่บอก อืม อ่ะ อันไหนทำอีกอันไหนทำอีกโอ้โหทำไม่ได้แล้วช่างหัวมันนะ <laughs> เอาว่าเออเราเราไร้สาระไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับตอนนี้เออผมก็สามารถเล่นได้แบบ แป๊บหนึ่งขอกิน <laughs> ไอสัตว์ เอาเป็นว่าเออตอนนี้เราเล่นได้แบบไม่ไม่กระตุกเลยครับเพราะว่าเหตุผลที่ว่าผมปรับภาพโลครับ โลก็คือน้อยมากครับหรือน้อยน้อยมากที่สุดน้อยมากที่สุดด้วย lowest ครับเติม est ครับเติม s เข้าไปครับจะกลายเป็นขั้นขั้นสุดสุดยอดนะครับถึงจุดสุดยอดนะเอาเป็นว่า <laughs> บ้านนี้บ้านนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับโอ้โห <laughs> เฮียยังไม่ได้ขยับเลยแม่งหักแล้ว ต้องแถวไหนวะอ้าว <laughs> เรื่องขโมยเรื่องทำทำชั่วนี่ผมไม่ค่อยเก่งครับ อีกนิดนึงนะอ้าว <laughs> เฮียอะไรเนี้ย เดี๋ยวนะ ตรงกลางเลยเปล่าวะ อ้าว ชิบ <laughs> ชิบหาย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เยี่ยมอ้าว <laughs> มึงมาหักเลยตอนนี้กูสายเยี่ยมมาแล้วเนี่ย นะโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ <sighs> เข้าเข้ามาสู่บ้านใครก็ไม่รู้ เฮ้ยแม่งนอนอยู่อ่ะ เชี่ยแม่งนอนอยู่ครับ เชี่ยแม่งนอนอยู่อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใครใครเห็น เอ้ย โอเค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  โอเคโอเคโอเค มึงยังเห็นเลยไงเดี๋ยวนะ นี่เอาปิดปิดหน้าแม่ง ทีนี้แม่งก็ไม่เห็นเราแล้วครับ อ้าวยังเห็นยังเห็นอยู่มึงมีตาทิพย์เลยเนี่ยเอาแม่งหันหลังอยู่ อ่า yes yes อ่าปลา ปลาสเต็ก โดในทันควันในทันควัน โดเหล้า โดไวน์ โดอะไรอ่ะ อืมโดในโดเนื้อ โอ้โหแม่งกวางกวางครับอ่ะ เอาชิบหาย ไอ้เหี้ยนี่แม่งตื่นเลยกูขอโทษกูขอจ่ายสวยมึงได้ไหมเนี่ยกูขอโทษจริงครับ อ่ะ อะไรกูมีโล่กูกู มีโล่กูมีโล่ อืม จะ อืมฟันหน้าฟันหน้าฟันหน้าไม่ใช่ฟันน้ำนมฟันหน้าฟัน อืมอ้าว อืมฟัน ทุบ อ้าว โอ้โหนิ่ง ว่าแต่คนคนข้างนอกจะรู้ไหมครับเราว่าเราก่อฆาตกรรมไปครับเราต้อง เห็นไหมเราต้อง <laughs> เราต้องเก็บให้หมด โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค <laughs> หนึ่ง part ไม่ได้ทำห่านเลยเลยเนี่ย มามาในโดของอย่างเดียวอืม อืมเดี๋ยวกันโอเคครับช่างหัวมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้มียาช่างมันครับ ช่างเผือกช่างมันนะ อันว่าเออตอนนี้เราต้องต้องไปทำ quest ต่อไม่รู้ quest อยู่ตรงไหนครับ อิดอิด เดี๋ยวนะ quest อู้อยู่นู่น ไกลเบย อันว่า <laughs> หมู่บ้านนี้กูไม่อยู่ละกูฆ่าคนมาหนึ่งศพแล้วครับวิ่ง ขอไปก่อนนะ แม่น้ำ ใครมาตากปลาไว้เนี่ยเสร็จ <laughs> เสร็จกูยิกเอาแม่งหมดเลย อ่าได้ของกินเลยตอนนี้ของกินเพียบเลย ไปทำทาง ใครมันเห็นวะ ผมได้ผมเห็นอะไรตรงนั้นขยับขยับครับ สงสัยคิดไปเอง หรืออาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้เฮ็ด <laughs> เอาแม่ง โอเคโอเค เฮ้ยกวางโหกูคิดว่าหมาป่า <laughs> นี่เตรียมรอเลยเนี่ยผมนี่เตรียมฟาดเตรียมฟาดฟันเลยครับ ว่าแต่ <laughs> เฮ้ยกระต่ายโอ้กระต่ายลงน้ำ อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งหายไปเลย หายไปไหนแล้ววะ ชิบหายเลยครับ <laughs> กระต่าย ลงน้ำไปหายเบย อืม ดูกราฟิกเลยครับนี่ขนาดผมปรับ low สุดนะเนี่ยมันยังภาพสวยขนาดนี้ถ้าผมปรับ high สุดนี่โอ้โหเห็นถึงแบบธรรมชาติอันสดใสกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะ รู้สึกเจ็บคอไงไม่รู้แม่งร้อนเนี่ยครับ คุณผู้ชมร้อนไหมครับผมนี่อยู่บ้านนี่เวลาผม cast นี่ผมเปิดพัดลมไม่ได้นะเปิดแอร์ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะเข้า <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นวะเดี๋ยวนะใส่ก่อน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 ได้เปรียบอืมอืม ใส่ก่อน นี่ Stormcloak เยี่ยม แน่ อ้าว สรุปให้กูใส่อะไรเนี่ยโค้ด บูท มาใหม่ครับ โอ้ไร้สาระ นั่นว่าวิ่ง <laughs> นี่ตอนนี้เราก็มีชุดชุดใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวกัน ขอวิ่งไปก่อนครับวิ่งไปสู่สู่จุดหมายโหดูดิ อ้าว ว่าจะยืนตะโกนตะโกนแบบให้แบบในหนังไงครับสู่สู่ความเวิ้งว้าง ผมให้กูไปไหนวะเนี่ยแผนที่แม่งจะใหญ่ไปไหนไม่รู้ แม่งเวอร์โคตรเลยครับ ตอนนี้มีใครอยู่ปะไม่มีครับ มี